สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับสมองสุบอน กลับมาพอกับผมบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ตอน เศร้าๆพี่น้อง ครับมื้อนี้สภาพมาเบิงหมาก มะยงชิดครับ มะยงชิดครับ ต้นบ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้องต้นมันบ่หัวมันเป็นหยัง สงสัยมันน้ำบ่ม แต่ว่าต้นน้อยๆนึงออกหมากนะครับดก ต้นมะยงชิดนะครับ พี่น้อง ที่จริงเป็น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 ทุกงาครับแต่ว่า เอ่อ มันมันหูว่าต้นมันเป็นเป็นยังไงครับสงสัยว่ามีปัญหา บ่บ่สมบูรณ์นะครับน้ำบ่มพี่น้อง แล้วก็ มันมันมันงำนำ มันอยู่ใกล้อันนั้น นะครับ เพิ่งเป็นครับยังเขียวๆอยู่เลย นะครับ มะยงชิด นี่เขาเรียกว่ามะยงชิดนะครับมะยงชิด อยู่ตระกูลเดียวกันกับมะปรางเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันสุกนะครับจะเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็กิน เปรี้ยวอมหวานน้อยนึงพี่น้องนะครับเปรี้ยวอมหวานน้อยนึงแซ่บๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มะยงชิดนะครับ ปลูกไว้ต้นเดียวพี่น้องนะครับมีอยู่ต้นหนึ่ง แต่ก็สิพยายามปลูกได้หลายต้นอยู่นะครับเนี่ย หมากกำลังงามพี่น้องเนาะนะ กำลังได้การ มะยงชิดเนาะนะครับ ครับอันนี้คือผักติ้วพี่น้อง เนาะ นะครับมาอัปเดต ข้างๆเฮือนนะครับรั้ว ผักย่างอ่างหญ้านะครับไม่ต้องซื้อพี่น้องผักตามธรรมชาติ เอามาปลูกไว้นะครับ ผักติ้ว กินกับปนกินกับลาบใส่ต้มปูต้มปลาพี่น้อง แซ่บแซ่บอย่าบอกใครนะครับ อันนี้คือผักติ้วครับผักติ้วผักติ้วเนาะนะครับอืม ผักติ้วครับ ผักติ้วขาวเขาเอิ้นติ้วขาวครับเนี่ยนี่ เนี่ยนะครับ ยอดผักติ้วเขาเอิ้นผักติ้วขาวนะครับ ครับอันนี้มะแข้งขมครับภาษาอีสานเรียกว่ามะแข้งขม มะแข้งขมกินกับลาบกินกับป่นกินกับซกเล็ก นะครับสีขมๆจักหน่อยนะครับ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับมะเขือพ่วง นะครับร่วมมะแข้งอันนี้เป็นมะแข้งขมพี่น้อง กินกับป่นกับลาบโอ้ยนะครับแซ่บจะบอกไผพี่น้องเอ้ยนะครับ เข้ากันคักปันยังนะครับ สีขมๆอำล้ำจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือ มะแข้งขม อันนี้คือมะนาวพี่น้อง มะนาว ดกพี่น้องมะนาวตอนนี้กำลังเป็นราคาครับกำลัง ตอนนี้กำลังเป็นราคา กำลังเป็นดอกกระมี่นะครับนี่มะนาวครับหน่วยใหญ่พี่น้อง เนาะนะครับหน่วยใหญ่ นี่คือกลมมะนาวครับปลูกไว้พี่น้องบ่ได้ซื้อ มีหยังก็ต้อง ก็ต้องมีนะครับ เวลาอยากใส่ก็ต้องหาเอาแถวหัวแถวสวนนะครับบ่ต้องใส่สารเคมีเคมีหยังพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้คือกงมะนาวนะครับ มะนาวนี่หมากครับดก ดกพอสมควรนะครับ หลาย มะนาว มะนาวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มะนาว รีวิวรอบบ้านนะครับพืชผักสวนครัว ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าปลูกหยังไว้แน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวร่ำรวยสุขุสุขคนยาเจ็บยาจนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ